อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงนะครับ สิบโมง นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านลูกค้านะครับ ก็เห็นคลิปแล้วก็ขับรถมาซื้อก็เอาต้นนี้ไปแล้วก็ เอาต้นไหนไปอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ อุตส่าห์แวะเข้ามามาแต่เช้าเลย นะครับ ก็เท่ากับมีต้นนี้อยู่อีกต้นเดียวนะครับ ก็ขอสามร้อยนะครับ ค่าส่งหกสิบ อันนี้ก็ยังอยู่นะ นี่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 ก็สวยนี่ นี่ก็สามร้อยค่าส่งหกสิบอันนี้เป็นตอญี่ปุ่นทรงสูงนะ แล้วก็มีระฆังทองต้นนี้ อันนี้ยังไม่อ้วนนะครับนี่ นะครับนี่ อันนี้ก็ขอสามร้อยนี่สวยไหม ค่าส่งหกสิบนะครับ นี่ก็ยังมีนะครับ ใครจะเอาก็ทักมา อ่าไซส์เล็กไซส์เล็กนะครับ ก็มีใบด่างสองต้นแล้วก็แดงตัวเนี้ย แดงแดง เนี่ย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 แดงตัวเนี้ยแต่ดอกมันจะเป็นกระจับกระจับนะนี่ก็มีชุดนี้ชุดหนึ่งก็ขอห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมา วันนี้ก็ขอบคุณพี่วารุณีนะครับ พี่วารุณีรับต้นนี้ไปแล้ว นะครับ ต้องต้องบอกก่อน พี่วารุณีนี่รับต้นนี้ไปแล้ว เพราะว่าไม้ใหญ่นี่ มันต้องบอกลูกค้า ต้องลงคลิปบอกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าก็จะแบบมาถามอีกแล้วมันจะกลายเป็นแบบ เอ้าทำไมไม่ลงบอกว่าขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีไม้ใหญ่นี่จะมี ท่านลูกค้าที่เขาไปซื้อประดับหน้าร้านประดับหน้าบ้านหรือประดับสำนักงานอะไรอะซื้อไปเพื่อวางโชว์ นะครับ นี่ของพี่วารุณี อันนี้นี่เดี๋ยวคุณพี่วารุณีมารับเองนะครับ มาจากชัยภูมินะ อันนี้เดี๋ยวเขาขับรถจากชัยภูมิเดี๋ยวจะหาว่าบางโตโม้หรือเปล่านี่เดี๋ยวจะให้ดูในคลิปเลยไม่โกหกนะครับ คุณพี่วารุณีนี่อยู่ชัยภูมินะครับ นี่นี่นี่ นะครับ เห็นเห็นเห็นเปล่าไม่รู้นี่อยู่ชัยภูมินะครับ ก็คนที่เขาชอบชวนชมอ่ะเลี้ยงชวนชม แล้วก็เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรก็จะมาซื้อไม้จากบางโตนะครับ มีหลาย ๆ เจ้าอยากจะมาเองแต่ด้วยความที่ไกลอยู่เชียงรายเชียงใหม่เงี้ยก็จะส่งขนส่งนี่เมกเพสหรือไม่ก็ส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไป นะครับ แต่ของคุณพี่วารุณีนี่เดี๋ยวเขา มากับอาม่านะครับ เพราะว่าเขาต้องเข้ากรุงเทพอยู่แล้วเขาก็เลยเดี๋ยวจะแวะมาเอาต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็คุณพี่วารุณีรับไปแล้ว อันนี้ของคุณจิมจิมของคุณจิมจิมนี่อยู่ประจวบช่วงรอยต่อ อะไรนะรอยต่อระนองหรืออะไรเนี่ยแหละ อันนี้ก็ฝากเลี้ยงไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยส่งเพราะว่าโอ้โห ระยะทางมันกี่โลนะสี่ร้อยกว่าโลอะครับ จากกรุงเทพไปไปตรงนั้นนะครับ เพราะ พี่พี่จิมจิมเคยถามว่า ขับรถไปส่งได้ไหมบางโตเปิดแมปดูปรากฏว่าบางโตบอกถอดใจไม่ไหว <laughs> นะครับบางโตจ้างรถไปค่ารถไปเขาเอาค่ารถไปกลับแปดพัน เฉพาะค่าวิ่งนะ ยังไม่รวมค่าอะไรของเขาไม่รู้เขาก็บอกไม่เป็นไรส่ง ส่งนี่เมกเพสหรือส่งไปรษณีย์ก็ได้นะครับ นี่ของพี่จิมจิม นะครับ ก็ บางโตบางโตที่บอกเนี่ยคือแบบอ่าลูกค้าไกลๆเขาก็มาเอานะครับใครว่างนี่แล้วก็ยังมี อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยมีเจ้าสองเจ้าแหละที่เขาจะมานี่นะครับอันนี้เราก็ต้องบอกนี่ที่ถอนนี่คือเดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับนี่ลูกค้ารับหมดแล้วนะครับนี่ ที่ถอนขึ้นมานี่ของคุณพี่ นิรันดร์นะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนะครับอันนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวลูกค้ามารับนี่ของคุณเฉลิม นะครับนี่ของคุณเฉลิมอันนี้ของของใคร อันนี้ก็ใช่มั้งเนี่ยนี่ของคุณเฉลิมนะครับนี่เดี๋ยวคุณเฉลิมมารับ แล้วอันนี้ของลุงนิดนะครับเดี๋ยวลุงนิดมารับนะครับ อันนี้ของพี่วีระนะครับเนี่ยลูกค้าก็จะซื้อแล้วก็ถอดลงกระถางแล้วก็วางไว้ก่อนนะครับเพราะว่า บนเนี้ยเดี๋ยวบางโตก็ต้องสับไม้รุ่นใหม่ขึ้นมาเพราะว่าอยู่ไม่ได้นะครับแล้วก็ มันจะได้ไม่มีปัญหากับลูกค้าที่เจ้าใหม่ที่เข้ามาแล้วก็เห็นแล้วก็ชอบ แล้วก็ชี้แล้วก็พอบอกว่าขายแล้วบอกเอ้าขายแล้วแล้วทำไมไม่เอาออกไปเอามาลงคลิปอีกทำไม นะครับเพราะว่ามันผ่านไงมันผ่านอย่างเงี้ยมันเห็นนี่อย่างของพี่จิมจิมเนี่ย เดี๋ยวก็เดี๋ยวน่าจะเป็นคืนนี้หรือพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ต้องเอาลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนหรือไม่อันนี้เขาฝากแค่อาทิตย์เดียวนะวันศุกร์วันเสาร์ก็ส่งแล้วก็เดี๋ยวไม่แน่ก็จะพอใกล้ส่งก็เอาลงนะครับเขาฝากไว้ฝากไว้เพราะว่าเขายังหากระถางไม่ได้ นะครับ อ่ะต้นนี้ใครจะเอาต้นนี้เนี่ย นะครับเนี่ย จากอะไรอ่ะ สามพันห้าใช่ไหมหรือเนี่ยบางโตขอขายเอ้ย จากสามพันอ่าบางโตขอขายแค่สองพันนะต้นนี้ จะเอาก็เอาไม่เอาก็เดี๋ยวเดี๋ยวหมดวันนี้บางโตไม่ขายแล้วนะราคาเนี้ยเดี๋ยวบางโต เดี๋ยวบางโต ไม่ต้องตัดทดนี่หว่ากิ่งมันยังไม่ยาวกิ่งมันวิ่งอยู่ข้างเดียวช่างมัน นะครับนี่นะครับก็ใครจะเอาก็ทักมาแล้วกันนะครับอันนี้บางโตขอแค่สองพันนะค่าส่งก็สามร้อยนะ ต้นนี้ ต้นที่เท่าไหร่วะเนี่ยต้นที่สี่ นะครับนี่สามพันอันนี้บางโตก็ขอแค่สองพันไว้ก่อนนะ พอละเดี๋ยววันนี้พอละวันนี้วันนี้ถึงเที่ยงคืนนะครับก็จะขายราคาสามพันเหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่า บางโตหาตังค์นู่นนี่นั่นเดี๋ยวบางโตก็เอาไปจ่ายค่าตอยักษ์นะครับแล้วก็จ่ายค่ารถนะครับก็พอละวันนี้ตอนนี้ตังค์บางโตพอแล้วก็เดี๋ยวจะขายราคาเดิมอันนี้วันนี้ก็ยังขาย สองพัน อยู่นะค่าส่งก็สามร้อยนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันครับขาย สองพัน อยู่ นะครับอันนี้คุณเบิร์ตรับไปแล้วอันนี้ขอ สามพัน นะครับอันนี้ขอ สามพัน เป็นชมพูชมพูห่อซับสวยมาก นะครับต้นนี้นะครับ อันนี้ก็ หกพัน นะครับอันนี้ขาย หกพัน นะครับเป็นเหลืองซับเจริญเบอร์สอง นะครับฟอร์มมาดีทรงมาดีทุกอย่างมาพร้อมแล้วนะครับนี่เนี่ย เนี่ยกิ่งของตอนี่เอาออกบางโตเด็ดออกหมดเลยนี่เนี่ยครับเมื่อวานวันสองวันที่แดดตอนเช้าไม่มีเนี่ยไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับใครที่โดนฝนตอนกลางคืน โดนน้ำค้างตอนเช้าพอตอนเช้าถึงประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยแดดไม่มีเนี่ย ไม้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรลาน้ำค้างนะครับเป็นทุกต้นครับเป็นทุกต้นไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยทำไมของฉันเป็นทำไมของที่ร้านบางโตไม่เป็นเป็น เนี่ยเป็นหมดแล้วนะครับเป็นหมดแล้วแต่ไอ้พวกเนี้ยมันเคยเป็นจนจนใบโกนต้นมาแล้ว ครับอุ๊ยอะไรอะ อะไรวิ่งผ่านหลังไป พักนี้ดูรายการผีทุกวันนะครับก็เลยระแวง เพ <laughs> ราะอะไรวิ่งผ่านหลังหน่อยระแวง นะครับเนี่ยเป็นทุกต้นนะครับเป็นทุกต้นนะครับก็ไม่เป็นไรครับเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยพอตอนนั้นก็เขาก็จะสลัดใบออกไปเอง นะครับเป็นทุกต้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเนี่ยลาน้ำค้างนะครับก็เขาจะสลัดใบของเขาเองปล่อยให้เป็นไปเลยครับ เพราะว่าพอรอบสองรอบสามแล้วอ่ะไม้มันจะปรับสภาพได้เขาจะมีภูมิคุ้มกันเขาจะเป็นน้อยแต่ถ้าถ้าลูกค้าเอาเอายายาอะไรยาแก้เชื้อราไปพ่น มันต้องพ่นทุกทุกทุกเกียร์ทุกสองสัปดาห์ใช่ไหมแล้วพอเราไม่ได้พ่นเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นเชื้อราเหมือนเดิมนะครับมันจะแก้มันอันนั้นคือแก้ที่ปลายเหตุ เราแก้ที่ต้นเหตุก็คือเนี่ยปล่อยให้เขาเป็นเลยครับเนี่ยนี่ก็เป็นเนี่ย เห็นไหมเป็นแต่เนี่ยตอนนี้มันเป็นครั้งแรกเนี่ยตอนที่มันกิ่งใหม่เป็นครั้งแรกเนี่ยโอ้โหโกนต้นเลยนะนึกว่าจะตายไม่ตายนะครับ เนี่ยพอถึงเวลาพอรอบสองรอบสามเขาก็ไม่เป็นแล้วเป็นก็เป็นน้อยเนี่ยอย่างเหลืองทรัพย์เจริญต้นเนี้ยตอนแรกมาพอกิ่งขึ้นใหม่ๆอ่ะที่ฝนตก สามสี่ วันติดเขาเป็นลาน้ำค้างอย่างเงี้ยไม่มีใบเลย นะครับอันนี้คือเนี่ยรอบนี้คือ พอฝนตกตอนกลางคืนพอตอนเช้าไม่มีแดดเขาก็จะเป็นแค่ใบสองใบแค่นี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเขาจะเป็นลาน้ำค้างเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่โกหกนะครับบางโตเป็นนี่อุ้ยมีรังต่อด้วยนะครับนี่ต่อมาทำรังด้วยเนี่ย เนี่ย ร้านบางโตจะว่าดีก็ดีอ่ะมันสงบ มันสงบสุขร่มเย็นไม่มีอะไรมารบกวนแต่ว่ามันไม่ดีตรงที่มัน เนี่ยบางทีพวกต่อแตนมันก็มาทำรังนะครับนี่ เห็นไหมเนี่ยเป็นลาน้ำค้างเห็นไหมเห็นไหมดูใกล้ๆเลยเนี่ย นะครับเป็นลาน้ำค้างนะครับเป็นเป็นหมดแล้วแต่ว่าไม่ใช่ปัญหา นะครับเพราะมันเป็นเขาเหมือนอะไรอะถ้าถ้าคนก็ต้นไม้ก็มันก็ต้องมีโรคอะมีโรคมีแมลงรบกวนเนี่ย ลาน้ำค้างไม่ใช่ปัญหาครับอันนี้เรื่องเรื่องเล็กๆปล่อยมันครับปล่อยมันอย่าไปอินกับมันมากอุ้ยมีหนอนมีแมลงหน่อยพยายาม บางโตจะบอกเลยนะครับที่ร้านบางโตที่ไม่ค่อยมีแมลงอะไรเยอะบางโตจะให้น้องสะใภ้เอา เมล็ดข้าวหรือข้าวที่เหลือๆโปรยโปรยแถวๆเนี้ย แล้วนกมันก็จะมากินพอนกมากินเนี่ย พอกินข้าวหมดเนี่ยเขาก็จะแหงนขึ้นไปมองใต้ใต้ใบที่มันจะมีเพลี้ยมีมีมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปไล่กินตอนเช้าๆเขาก็จะมาหากิน นะครับพยายามทำให้นก ให้แมลงให้อะไรมานะครับนี่นี่นี่ตอนนี้นกเขาไปทำรังเห็นไหมเห็นไหม นี่เขาไปทำรังแล้วนะครับไม่ขายแล้วต้นนี้นะครับต้นที่บรมสุขอีกต้นหนึ่งต้นแรกที่เป็นตอลีลาเนี่ยพอนกทำรังเรียบร้อยเขาเอาลูกนกเอาอะไรไปแล้วนกออกบินแล้วลูกค้าก็รับไป นะครับเป็นต้นที่บรมสุขบางโตคิดว่ามันเป็นการดีอ่ะเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นเรื่องดีๆอ่ะ ก็คิดดูมนุษย์เราอ่ะจะทำมีครอบครัวแล้วจะหาบ้านหาที่อยู่อาศัยเพื่อลูกเพื่อครอบครัวก็ต้องเลือกที่ที่ดีที่สุดนกก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนี้ดีที่สุดเนี่ยเนี่ยบินไปหาหญ้าละ นะครับต้นไม้ต้นนี้ดีที่สุดเขาเลือกแล้วทั้งทั้งร้านบางโตเนี่ยเขาเลือกแล้วว่าตรงไหนที่มันดีที่สุดเขาก็เลือกต้นนี้ นะครับเพราะนั้นเนี่ย จะพูดยังไงดีอ่ะมันดีไหมล่ะมันดีนะครับเพราะนั้นบางโตก็ยังไม่ขายเพราะว่านกทำรังเดี๋ยวให้เขา ออกลูกเออออกไข่ฟักไข่มีลูกให้เขาฝึกบินฝึกอะไรก่อนนะครับแล้วก็ค่อยว่ากัน นะครับเนี่ยเห็นปะขึ้นไปทำรังแล้วเห็นเห็น อ่ะ ไม้ต้นละสี่ร้อยสามต้นพันยังมีต้นที่ ดูตรงนี้เลยยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองนะครับนี่มีกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับมีเก้าต้นนะ มีเก้าต้นใครจะรับก็ทักมาต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยคือตรงนี้โอ้ยดอกมาเริ่มดอกมาพราวแล้วนะครับก็เป็นไม้ไซส์มาตรฐาน ที่บางโตลงขายอยู่นะครับก็ชอบต้นไหนก็ทักมา เอ่อเหลืองแสงจันทร์ก็ยังอยู่นะ ก็ถึงวันนี้เที่ยงคืนนะครับก็พรุ่งนี้ก็ขายราคาเดิมแล้ว นะครับนี่ ก็ขอ สองพัน นะครับจากจากเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย นะครับขอ สองพัน ค่าส่งก็สองร้อยนะครับ นะครับแล้วก็ต้นนี้ นะครับต้นนี้ก็ขอบคุณพี่พี่จิตรมากเลยนะครับพี่จิตรนี่ก็อยู่อะไรนะจำไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ให้ส่ง สัก อะไรนะวันวันวันจันทร์หน้าเนาะนี่ ก็พี่จิตรก็รับต้นนี้ไปนะครับเหลืองทรัพย์เจริญนะครับนี่ต้นนี้พี่จิตรรับไปนะครับ ก็ แล้วก็อันไหนยังอยู่อ้อไม้สองปี๊บยังอยู่นะครับนี่ ต้นละพันค่าส่งต้นละร้อยนะครับ นะครับมีหนึ่งสี่ หก นะครับ หนึ่งสี่หกแปดเก้านะครับยังอยู่แล้วก็มีต้นที่ห้านี้อันนี้บางโตขายพันห้านะครับค่าส่งก็หนึ่งร้อยแต่ใครรับ เหมาหมดเนี่ยมีหกต้นเนี่ยบางโตขอห้าพันนะครับเท่ากับว่ารับห้าต้นแถมต้นนี้ไปต้นหนึ่ง นะครับใครชอบก็ทักมาอันนี้ยังอยู่นะ นี่สตาร์พิงค์นี่ยังอยู่นะนี่ดอกใหญ่สวยนี่โอ้โหทรง นี่ใครชอบทักมา ก็วันนี้ใครยังรับเนี่ยก็ขอแค่สองพันนะค่าส่งก็ เท่าไหร่สามร้อยใช่ไหมเออค่าส่งสามร้อยเออใช่ป่าวะ ใช่ใช่เพราะไซส์พวกนี้มันค่าส่งมันแพงค่าส่งมันใหญ่มันใหญ่ ขอสองพันค่าส่งสามร้อยนะนี่ใครยังรับอยู่บางโตขายราคานี้นะ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันต้นที่แปดก็ขอสามพันค่าส่งสามร้อยนะครับเออขอสองพันค่าส่งสามร้อยลดไปเลยพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ต้นที่เก้านี่ก็ขอสองพันค่าส่งก็สองร้อยนะครับนี่ เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนวันนี้บางโตกลับราคาเดิมนะบางโตขาย อันนี้เดี๋ยวบางโตจะขายสามพันเท่ากับต้นนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามาดีมากนะครับนี่ นะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่งรากเมื่อเช้านะครับนี่ก็ให้แดดมัน แดดมันลงเลยนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยแต่งรากแล้วนะไม่เห็นเลยใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าพอแต่งเสร็จเราจะเอาน้ำประปารด นะครับนี่ นะครับนี่ เป็นไง จาก ไม้ที่ฝังเห็นจากคอ อยู่ในกระถางนี้ มาขึ้นกระถางหกปี๊บ ใหญ่สวยอลังการรากสวย นะครับเป็นระฆังทองแล้วก็มีอันนี้ที่เสียบใหม่เดี๋ยวดูแล้วกันว่าดอกสีอะไรแล้วก็มี แดงพญาเพิ่มทรัพย์แล้วก็มี อ่าใบด่างหินอ่อนนะครับดู ดูรายละเอียดของรากที่ถ้าลูกค้าไม่ได้เห็นนะครับ สวยมากเห็นไหมนี่เราจะเห็นแค่นี้ใช่ไหมเราจะเห็นแต่ก่อนเราจะเห็นแค่นี้ดูมันเล็กๆนี่พอยกมาใหญ่มากนี่ไม้เลี้ยงไว้นานนะครับแล้วก็ สวยเต็มที่นะครับทุกต้นอ่ะมีต้นนี้อีกเดี๋ยวก็ต้องยกได้แล้วเนี่ยนี่เดี๋ยวก็เต็มล้นแล้วนี่เป็นชมพู นะครับนี่ก็ต้องยกแล้วเนี่ยนะครับแน่นแล้วแน่นแล้วเครื่องปลูกมันซุดหมดไม่ได้เติมไม่ได้อะไรนะครับนี่ก็ต้องเปลี่ยนกระถางไปขึ้นหกปีแปดปีแล้วเนี่ย เพราะว่า โอ้โหนะครับมันอยู่กระถางนี้นานมาก นี่ก็เหมือนกันนี่ชมพู อะไรนะ อืมชมพูแฮปปี้ของบางโตนี่ นะครับนี่ก็โหนี่ก็ล้นไม่รู้จะล้นยังไงแล้วนี่ดูกระถางขยื่นแล้วนี่นะครับอันนี้ถ้าทางจะโก่งรากได้สวยเยอะ นะครับก็มีมีประประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีใบด่างหินอ่อนต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับสามต้นพันสองค่าส่งหนึ่งร้อยใครจะเอา นะครับต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อน ใหญ่มากนะครับนี่ ต้นนี้ขอแปดร้อยนะครับค่าส่งก็หนึ่งร้อยนะครับนี่ แล้วก็มีนิลกานะครับต้นละพันนะครับค่าส่งก็ต้นละร้อยมีอีกหนึ่งสองสามสี่ต้น นะครับแล้วก็อันนี้ขายสองพัน นะครับอันนี้ยังไม่ได้ยกนะขายสองพัน นะครับคอเล็กครับคอเล็กนิดเดียวเลยนะครับเดี๋ยวดูยกขึ้นมานะก็ไม่ต่างจากอันนู้นหรอกเพราะมันลงเท่ากันลงพร้อมกันอยู่ด้วยกัน นะครับนี่อันนี้ขอสองพันนะครับค่าส่งก็ สองร้อยนะครับนี่แล้วก็มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ที่เป็นตอญี่ปุ่นทรงสูงโอ้โหดูดอกมา อันนี้ก็ขอสี่พันค่าส่งก็สามร้อยเนี่ยต้นแปดกับต้นเก้ายังอยู่นะใครจะเอาก็เหมา ถ้าเป็นลายต้นก็ต้นละพันค่าส่งก็ต้นละร้อยนะครับ ถ้าเหมาก็มีหกต้นก็ขอห้าพันค่าส่งก็สามร้อย นี่ อันนี้ขอห้าพันเป็นแดง อุดมทรัพย์ นะครับแล้วก็มีลูกไม้ดอกสีเหลืองนี้นะครับเนี่ย สวยๆนี่สวยๆ โอ้ยไม่ต้องกลัวครับไม้มันโตเสียบสูงกิ่งใหญ่กิ่งมาดีพุ่มเพิ่มมาดีนี่เห็นไหมนี่ดู ดูเหอะนี่ อันเนี้ยมันเป็นตอยักษ์เออไม่ใช่ ใช่ป่าวะ โตไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวต้องดูกิ่งของตอกิ่งของตอก็ดันตัดทิ้งไปหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวดูกิ่งของตอก็รู้ถ้าใบมันเรียวๆยาวๆมันเป็นตอยักษ์ญี่ปุ่นถ้าใบมันป้านๆสั้นๆก็จะเป็นฮอลแลนด์ เนี่ยดูดิดูกิ่งวิ่งเพราะว่าการวิ่งกิ่งแบบเนี้ย มันไม่ได้เป็นการวิ่งกิ่งฮอลแลนด์มันเป็นการวิ่งกิ่งของตอยักษ์ เนี่ย นะครับเพราะการวิ่งกิ่งเขาแบบโอ้โหเต็มกราฟขนาดนี้ดูดิแล้วดูเนื้อการให้ดอกเนี่ย นะครับเนี่ยสวยมากนะครับดอกมันใหญ่มากนี่อันนี้ขอห้าพัน ค่าส่งก็สามร้อยนะครับนี่อันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์เหมือนกันเห็นป่ะมันวิ่งกิ่งเนี่ยฮอลแลนด์มันวิ่งกิ่งก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นตอยักษ์มันจะวิ่งกิ่งเร็ววิ่งกิ่งใหญ่วิ่งกิ่งเยอะ อ่ะอันนี้ถึงเที่ยงคืนนะครับก็ยังขายสี่พันนะครับถึงเที่ยงคืนวันนี้นะ ก็เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ทั้งต้นตอญี่ปุ่นทรงสูงต้นดำนะครับเนี่ยถึงเที่ยงคืนวันนี้ นะครับเลยจากนี้ไปแล้วก็ขอราคาเดิมนะครับอันนี้ก็ ไม้เปิดหน้าทรงสวยๆแดงอุดมทรัพย์ทั้งต้นอันนี้อยู่ในกระถาง หกปี๊บนะครับต้นนี้ขอ แปดพัน ค่าส่งก็สี่ร้อยนะครับ แล้วก็หลากหลายครับโอ้ดอกหมดแล้วรอบนี้นะครับไอ้ที่มีดอกติดดอกก็ ถอนส่งท่านลูกค้าไปซะหมดแล้วนะครับนี่ก็เหลือเพิ่งมานี่ นี่เดี๋ยวจะตัดทดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตัดทดแล้วใครจะเอาก็ไอ้ตัวกิ่งยาวก็เหลืออีกประมาณชุดเดียวเนี่ยสามหกเก้าสิบสองเออเหลือชุดเดียว เอ้ยเหลืออีกสองชุดที่ว่านี่นี่นี่ตรงนี้นอกนั้นเป็นกิ่งสั้นหมดแล้วครับนอกนั้นเป็นกิ่งสั้นหมดแล้ว นะครับนี่ชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับนี่เอาตอญี่ปุ่นทรงสูงมาขึ้น เป็นไงโขดล่ำใหญ่สวยเอาเด็ดออกซะเลยนี่ไม่สวยดอกเริ่มโรยแล้วเด็ดออกนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นอะไรนะช็อกโกแลตชิพนะครับนี่ดูเบ่งใหญ่แตกลายงาเลย เห็นไหมพวกนี้ไม้พอขึ้นกระถางใหญ่ใหญ่ไวนะครับต้นนี้ก็ยังอยู่นะ นี่เริ่มแทงแทงแทงดอกแล้วนะครับต้นนี้ก็ยังอยู่ก็จะดูโทรมๆหน่อยเพราะไม้ทิ้งใบจะออกดอกนะครับ ก็ช่างมันนะครับเนี่ยก็เอามาตากแดดชัดๆอย่างนี้เลยไม้ทิ้งใบจะออกดอกต้นนี้ก็ขอ แปดพัน ค่าส่งก็ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ เพชรหน้าวังก็ต้นนี้คุณดาริน่ารับไปแล้วก็มีต้นนี้นะครับนี่ ก็ถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับขอ สามพันห้าร้อย ค่าส่งก็สี่ร้อยนะครับนี่ ต้นมันใหญ่อะค่าส่งสี่ร้อยนี่กระถางแปดสิบเต็มนะขอ สามพันห้าร้อย ค่าส่งก็สี่ร้อยนะครับก็หลังเที่ยงคืนวันนี้ก็กลับขายต้นละ ห้าพัน เหมือนเดิม นะครับอันนู้นขาย สี่พัน นะครับก็ ก็ขอค่าส่งก็สี่ร้อยนะครับเนี่ย เฮ้ยได้ปะวะขอไปก่อนนะ นะครับหลังเที่ยงคืนก็เดี๋ยวค่อยขยับราคานี่ก็นี่ กิ่งเพิ่งแตกนี่จัดรากรอบใหม่เดี๋ยวรอเครื่องปลูกซุดแล้วก็โชว์รากกันแล้วทีนี้ นะครับเดี๋ยวโชว์รากเต็มฟอร์มแล้ว นะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับไม่มากไม่มายนะครับไม่มากไม่มาย นะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ใครจะเอาตอนนี้ก็จาก ห้าพัน เหลือ สี่พัน นะสามต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ ครับเป็นลูกไม้ตัวนี้จาก ห้าพัน เหลือ สี่พัน ค่าส่งก็สามร้อยนะครับนี่ นี่ สวยมากนะครับอันนี้มีสองสีมีสีนี้กับสีนี้อันนี้มีสีเดียว มีกิ่งของตอหน่อยนะครับอันนู้นก็ไม่ติดนะครับ แล้วขอ สี่พัน นะครับ ขอ สี่พัน นะครับเป็นลูกไม้นะครับก็มีแค่อย่างละต้นอย่างละต้นเนี่ยแหละนะครับแล้วก็หมดแล้วก็หมดเลย นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ฝากกด แชร์กดถูกใจกดติดตาม ใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน Instagram ด้วยนะครับสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย นะครับตรงนี้เลยนะครับ ไลน์ at Little Garden นะครับ ไลน์ at Little Garden ใน Facebook ก็อยู่ข้างบน ไลน์ at Little Garden ใน TikTok ก็ตรงนี้ใน Instagram ก็ข้างล่างนะครับไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ทุกๆกรณีนะครับแล้วก็ จะสั่งต้นไม้ก็สั่งในนั้นเลยนะครับไม่ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนตังเรียบร้อยต้นไม้จะถูกจัดคิวออกส่งให้นะครับไม่ไม่มีเก็บเงินปลายทาง นะครับ ก็บางโตไม่ได้จุกจิกนะก็คือบางโต ทำไลน์แอดขึ้นมาเนี่ยให้น้องบีมทำไลน์แอดขึ้นมาเนี่ยเสียตังค่าค่าค่าไลน์แอดเป็นรายเดือนนะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยบางโตทำมาตรฐานขึ้นมาให้ร้านมันมีมาตรฐานก็ไม่รับออเดอร์ทุกช่องทางอ่ะ ก็ไปสั่งในไลน์แอดละกันนะครับไม่รับออเดอร์ทางในแชทส่วนตัวในอะไรก็ไม่รับออเดอร์แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่า มันเก็บข้อมูลไม่ได้แล้วบางโตขี้ลืม ก็เลยต้องมีแอดมินขึ้นมามีไลน์แอดขึ้นมาเพื่อให้ไม่ลืมเพื่อให้ทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับแล้วก็ลูกบางโตก็จะได้ไม่ไม่โมเมไม่ไม่แบบว่าส่งแล้วบอกไม่ส่งอะไรอย่างเงี้ยหรือลูกค้าก็จะได้มาแบบเออสั่งอะไรไปบ้างก็จะได้รู้นะครับก็จะไม่มานั่งแบบโอ้ยวันนั้นฉันสั่งอย่างนั้นวันนี้ฉันสั่งอย่างนี้มันไม่ได้มันเป็นการทะเลาะกันเปล่าๆเพราะนั้นเรา เราแก้ไขปัญหาด้วยการมีไลน์แอด นี่ ยักษ์ซาอุสองต้นนี้ต้นละ สองพัน ค่าส่งต้นละสองร้อยใครรับสองต้นนี้ส่งฟรีอันนี้เป็นไม้สายเก่าๆนะ กิ่งก้านพุ่มก็จะโยโย่โหดๆหน่อย นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ ก็ไม้ที่ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยก็เนี่ย ตามที่บอกนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหนึ่ง สามสิบสองนะครับยังอยู่ นะครับนอกนั้นอ้อมีมีอันนี้อันนี้ต้นละห้าร้อย ต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบก็มีอีกมีต้นที่สิบต้นที่สิบเจ็ดต้นที่ยี่สิบนี่มีอีกสามต้นนี้ ใครรับสามต้นนี้เนี่ยต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นพันสองค่าส่งหนึ่งร้อยใครรับสามต้นนี้ บางโตก็ขอส่งฟรีนะครับมีสามต้นสุดท้ายแล้วนะครับที่เป็นต้นใหญ่รากใหญ่รากสวยรากเยอะ นะครับใครรับสามต้นนี้บางโตก็ส่งให้ฟรีนะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อย่าหลงลืมบุญคุณคนครับอย่ากตัญญูนะครับคนที่คอยช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบาก คนที่คอยให้เราในวันที่เราไม่มีคนที่คอย อยู่ข้างๆเราในวันที่เราเดือดร้อนหรือในวันที่เราแย่นะครับคนเหล่านั้นมีบุญคุณกับเราชั่วชีวิตนะครับอย่ามองนะครับข้าวจานหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งน้ำขวดหนึ่งเนี่ยเป็นบุญคุณกันตลอดชีวิตนะครับเพราะถ้าหากเราไม่มีเขาในวันนั้นจะมีเราในวันนี้ไหมนั่นแหละน่าคิดน่าคิดบางคนพอลืมตาอ้าปากได้แล้วอะไรได้แล้วเมิน นะครับเมินบางโตเคยเห็นมาแล้วบางโตเคยเจอมาแล้วนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการรู้จักบุญคุณคนเนี่ยสำคัญมากนะครับความเป็นมนุษย์ มันจะบอกเรานะครับถึงถึงการรู้จักบุญคุณคน นะครับโอ้ยแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้สวยมากว่าจะไม่ว่าจะไม่ผ่านมาดูก็ต้องผ่าน ต้องมาดูครับนี่ ดูมันตอยักษ์ นะครับนี่สวยไหม นะครับแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้สวย สวยจัดเลยนะครับต้นนี้ก็ขอ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ต้นนี้รบกวนถ้าลูกค้ามามารับที่ร้านนะครับไม่รู้จะส่งยังไงใหญ่ นะครับอยู่ในกระถางแปดปี๊บ นะครับมังกรทองตัวเก่านะครับต้นนี้ขอขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยกไปทั้งกระถางเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ